ここは一体何なんだ。
สับยากมากเลยนะบอกตามตรง ว้า หลังใหญ่มากเลย
おっきなお屋敷。
星崎さん。
อาโอเหมือนจะล้ออีกแล้วอะ
まだ何も言ってないよ。
ยังไม่ได้พูดอะไรนี่นะ
みんな
ทุกคน
仲良し？
สนิทกันมากเลย
はい。雫世界に来て、私たちだけで生きていくことになって、
ค่ะ พอพวกเราต้องใช้ชีวิตร่วมกันในโลกแห่งหยดน้ำนะคะ
自然とこうなりました。団結しないと生きていけないですしね。
เพราะงั้นพวกเราเลยต้องสนิทกันเข้าไว้
キララも頑張る。
คิราระเองก็จะพยายามโอ้โหไม่ชอบตัวหนังสือลอยมาแบบนี้เลยมันเหมือนอักขระ
無理しないようにしてくださいね。久野さん、一応病み上がりなんですから。
อย่าฝืนเลยคุณโนซังเพิ่งหายจากอาการ
そういえばそうだった。
เพิ่งหายเองนะ เหมือนแบบที่ป่วยก่อนหน้านี้นะที่หลับไม่ตื่นอ่ะ
青はすごい。ずっとみんなの中心にいる。
อาโอนี่สุดยอดไปเลยนะ
そうですね。星崎さんがまとめてくれるから、
นั่นสิคะนะคะ คุณโฮชิสกินะคอยช่วยเหลือพวกเราอยู่ตลอดเลย
私たちも団結できているのかもしれません。きっと青には人を引きつける魅力がある。
อาโอคอยดึงดูดทุกคนทุกอาโอนี่คอยให้ทุกคนเข้ามา
本人は絶対に認めようとしないんですけどね。自分は普通の人間だからって。
บางทีเจ้าตัวเองก็คงจะไม่รู้ด้วยล่ะค่ะดูทรง
それもまた青の魅力なのかも。
นั่นก็อาจจะเป็นข้อดีของเขาก็ได้
ですね。いいリーダーです。
นั่นสินะคะก็เป็นผู้นำนี่นะ ทุกคนก็แบบอาโอเป็นผู้นำจ้า อาโอเป็นผู้นำอย่างเดียวเลยตอนนี้ โหศาลเจ้าถามจริง ไม่น่าใช่บ้านนะน่าเป็นวัดหรือแบบเป็น สถานที่ที่คีระคอยอยู่ทำงาน
なんだよ、キララは来れないのか？
อะไรกันวันนี้คีระมาไม่ได้เหรอ
うん。今日はパパとお仕事があるから。
ก็แบบต้องไปกับป๊าป๊านะ
仕方ねえな。じゃあユカだけでも来いよ。
ช่วยไม่ได้นะงั้นฉันกับยูกะไปก็ได้เพิ่งเห็นเงายูกะเหมือน อะไรนะ
大人が入るなっていう祠があるんだよ。
ที่อยู่ในภาคหนึ่งอะหัวชมพูไม่ก็ซาราสะเหมือนกันนะ
その中を探検するんだ。
เหมือนจะไปที่ไหนกันนะ
ダメだよ。怒られるよ。
ไม่ได้นะมันอันตราย ไอ้นี่อันตรายแล้วหนึ่ง
いいんだよ。ほら行くぞ。
ไม่เป็นไรหรอกนะเอาล่ะไปกันเถอะ ไปที่ไหนกันวะนะอย่าบอกไปเล่นโซนนะตบหัวแบะเลยนะ โบ้หัวเลยนะ บอสอีกแล้ว ตัดเร็วๆเลย ไม่มีอะไรน่าสนใจผมจะตัดออกนะทุกคน
めっちゃ強そうじゃない？
A few moments later.
どう動こう。
เอาโอโชว์ท่า2,000หน่อยเร็ว
はあ？
ไปยังไม่มีอะไรเลย
よし、やるよ。
โอเคไม่มีอะไรเลยครับทุกคน
お疲れ様。
โอเคไม่มีอะไรเลยครับทุกคนตีตะกี้นี้ก็คือเป็นแค่มอน2ตัวเนาะก็เลย จบซะ ถือว่าตัดออกแล้วกันมี mini boss เยอะแล้วไม่ได้เอาประโยชน์อะไรด้วย mini boss ในตอนเนี้ย โอ้ที่ไหนอีกนี่ นี่
そうね。
มันทำไมรู้สึก สบายใจยังนะ เหมือนได้กลิ่นตอนที่อยู่บ้านคุณยายเลยค่ะ รู้สึกแย่เลยแฮะที่เรามาอาละวาดที่นี่นะ ก็เราต่อสู้เพื่อปกป้องจาก monster นี่ แล้วเราก็ทำเพื่อช่วยแห่งนี้ด้วยก็โอเคนะ
よし。
ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นทีนะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้งจ๊ะ ว้ายมอนตามหลังเก็บของไม่ได้ เป็นพระจันทร์ที่ดวงใหญ่จัง
そうですね。
ดูสวยมากเลยค่ะ
そうだな。
ชักอยากนอนจังเลยอ่ะ
え？
เหมือนคุยเล่นนะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่อาโอบอกว่าคนญี่ปุ่นนะชอบง่วงนอนนะตอนอยู่ที่ระเบียงนะ อุ้ยเกือบไม่ทัน
どうですか、調子のほどは。
เป็นไงล่ะทุกอย่างเรียบร้อยไหม
なんとか。この調子でいけば、県知事選は勝てるでしょ
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป นายกอบจมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ
う。油断するとすぐ足元をすくわれます。対策は重ねておかないと。
แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งประมาทจะดีกว่า
今日も長老たちへ挨拶に行ってきますよ。
実務からは退いているのに影響力だけは大きい。長老たちも厄介なものですね。
เหมือนไปหาใครสักคนนะ ไปลุย นี่ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ที่นี่มัน
キララ？
คิระระ
お告げの間。ここは
รู้จักที่นี่เหรอ
キララが村の人たちと神託の儀式をするための場所だった。
ที่นี่เป็นที่ที่ระระใช้คุยกับพวกชาวบ้านน่ะ
神託の儀式。そこで神からの言葉を伝える。それがあの頃のキララの役目だった。
เป็นที่ที่เอาไว้ที่คิระระบอกสิ่งที่พระเจ้าบอกคิระระมาอีกทีให้ทุกคนฟังน่ะ
でもあの日は違って。
แต่ว่า พอมาวันหนึ่ง
祠の壺が割れた。
อะไรสักอย่างแตก
ええ。それで長老たちが怒ってしまって
เหตุการณ์นี้ทำเอ
手がつけられません。
าชาวบ้านโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย
代々大事にしてきた村の宝ですからね。
ก็เป็นของโบราณที่สืบก็เป็นของแบบโบราณที่แบบส่งต่อให้รุ่นสู่รุ่นสืบทอดกันมานี่
しかも祠からケイタとユカが出てきたのを見たという人が複数いるんです。
แล้วก็มีคนบอกว่าเห็นยูตะกับ ยูเลเคตะกับยูกะออกมาจากที่นั่นด้วย
じゃあ、割ったのは二人のどちらかということですか。
แสดงว่าหนึ่งในสองคนนี้เป็นคนทำกันเหรอ
神託で壺が割れることを予見できなかったのかという声もありまして。
บางคนก็เป็นบอกไปว่าเป็นเพราะพระเจ้าโกรธด้วยเหรอ
神託か。
ไปโทษพระเจ้ากันซะแล้วเหรอ
むしろ、壺を割るどころに神託があったことにするのはどうでしょう。
แสบตา แล้วถ้าเราบอกว่าเป็นเพราะฝีมือพระเจ้าจริงเหรอ
バカ言わないでください。相談なしに割ったことを許すはずがありません。
อย่าพูดอะไรแบบนั้นเลยนะครับ มันไม่ดีนะ
高齢化が進むこの村で長老たちを敵に回したら、いくら神託があれどあなた方は終わりです。
อะไรไม่รู้แต่เอาเป็นว่าไม่ค่อยดี
ユカがやったことにしましょう。
แล้วถ้าบอกว่าเป็นยูกะเป็นคนทำล่ะ เอ้า ไอ้นี่โบยนี่หว่า เดี๋ยว อ๋อ เคตะมันเป็นลูกผู้นำหมู่บ้าน
ケイタがやったとなれば私の地位も危うい。
ถ้าบอกว่าเป็นฝีมือของเคตะ
すると議会での口添えもできなくなります。
ก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะ ผมก็แย่ไปด้วย ผมเป็นนักการเมืองนะ
あなたの県知事選で協力できなくなるんです。
แบบนี้คุณก็ไม่ได้ประโยชน์ใช่ไหมล่ะ
一つここは
คุณคุโนะ
お互いのために。
มาร่วมมือกันไหมล่ะครับ
キララ、
เอาจริงนะ
分かってるな。
เอาจริงเหรอ จริงคือมึงเป็นพ่อที่เหี้ยมากเลยนะพ่อคิระระ คิระระเข้าใจแล้วนะ บอกว่าเป็นฝีมือยูกะซะ เหี้ยเยี่ยมากมึงเป็นพ่อสาอะไรเนี่ย
二人の話を聞いたら、ユカは無理やり連れ回されただけで、
เข้าใจว่าอยากได้ตำแหน่งการเมืองแต่เอางี้เลยเหรอ
壺を割った犯人はケイタだと分かった。
พอได้รู้ความจริงก็เลยรู้ว่าเคตะนี่แหละเป็นคนทำ
でも、ケイタは村長の息子。
แต่ว่าเคตะเป็นลูกคนใหญ่คนโต
パパは村長との関係を守るために。
ป๊าป๊าก็เลยให้เขาผิดไม่ได้
そんな。
อะไรกัน
ひどくない？罪をなすりつけるってことでしょ？
แบบนี้ได้ด้วยเหรอโกงกันชัด
それでキララはどうしたの？
ๆแล้วคีราระทำอะไรต่อเหรอ
キララは。
คีราระนะ
皆さん、本日はお忙しいとこ
ทุกท่านครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ยอมเสียสละ
ろ、お集まりいただきありがとうございます。
มาหานะ
今日は我が娘キララが、壺を割った犯人に関して非常に重要な信託を受けたということで、
วันนี้ ลูกสาวคีราของผมได้รับข้อความจากพระเจ้าเลยว่าใครเป็นคน
ご報告です。
ทำก่อเหตุที่เกิดขึ้น
さあ、キララ。
เอาละคีระ
信託を。
บอกไปสิ บอกไปซะ
キララは。
คีระระน่ะบอกไปซะว่ามึงเชี่ยมากคุณพ่อเนี่ย กัดฟันจัด คีระ คีระจะบอกว่าวะ ไม่แต่ตามพอร์ตต้องไม่ monster อะ
しかも、かなり大きいよ。
เอ้ยตัวใหญ่มากเลย
久野さん、下がって。
คุณโนซังมานี่แล้ว
みんな。
ทุกคน
大丈夫だよ。キララは待ってて。
ไม่เป็นไรหรอกคีระระถอยไปก่อน
キララちゃんは病み上がりなんだから、無理しちゃダメなのです。
คีระระเพิ่งหายดีเองอย่าฝืนเลยนะ
安心してください。すぐに倒して
ไม่ต้องห่วงนะคะ
久野さんの思い出取り戻します。
พวกเราจะจัดการเจ้าหนี้และ นำความทรงจำของคุณคุโนะกลับมาเอง
ありがとう。
ขอบคุณนะ
キララの思い出をよろしく。
ช่วยนำความทรงจำ ของคีระระกลับมาที
よっしゃ、任された。
งั้นก็ลุยกันเลย มาได้เวลาลุย จะเจอใครก็เข้ามาเหอะ ผมน่าจะไหวคิดว่านะ
強敵だよ。気をつけて。
อือหือ
攻め時だね。
ขอถอนคำพูดได้ไหมไม่น่าไหว <laughs> เฮ้ยไหวดิ หลังๆมันมีแบบอะไรอะสโลว์ด้วยอะสโลว์เราอะโคตรแย่เลย เนี่ยตอนนี้เอ้าคือควบคุมไม่ได้ไปแล้วนะ โอ้ยตัวก็เก็บ
よし、
เกรดแปลงร่างช้าอยู่แล้ว
やるよ。
行きましょ大丈夫ですか？いつでも行ける。
ไปฮินาโกะแปลงร่างก่อน
飛ぶ力を。
この力で。
เออชิวแปลงร่างสักที มันเจ็บมากเลยนะ
仕掛けます。大丈夫ですか？いつでも行ける。大丈夫ですか？
เอ้ยเอาแปลงร่างแล้ว
特別を
เอาแปลงช้ามาก
ここに。
แก้ไงดีวะ คือจริงๆผมใส่
どう動こう。
ไอเทมให้เอาแปลงร่างเร็วขึ้นแล้วนะแต่ว่าเอายังไม่แปลงเร็วขึ้นเลย
リフレクターの力を
ไม่อาจจะแปลงเร็วขึ้นแต่ว่ายังช้ากว่าเพื่อนอยู่
今ここに。
もっといけるよね。
リフレクターの力を
行きましょう。
今ここに。
大丈夫ですか？さあ、どう動こう。大丈夫ですか？
ไปเอา
大丈夫ですか？もっといけるよね。行きましょう。
โอ้ยเบรกแตกสองตัวกูทำจริง เออ โอ้ Infernal Fire โอเค Infernal Fire ช่วยชีวิตเลยใครวะชิโร่เหรอ
甘いです。
โอเค
わかりません。
私が支える。
โอ้ยชิโร่น่าจะตีไม่ตายว่ะเลือดมันเยอะมากเลยอะ
もっといけるよね。見えてます。もっといけるよね。甘いです。
เลือดเยอะไปอ่ะตีไม่ตาย
もっといけるよね。見えてます。はあ。
เฮ้ยขาดนิดเดียวเองไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
攻め時だね。
อยากให้เอาจบเหลือเกินไม่ได้ละคินาโกะเอาหน่อย
決める。
ไปเยี่ยง
この力で。
ไปเยี่ยงตายไหมไม่ตายเหรอ อ่ะไม่ตายอย่างนี้มาเอาโอ ช็อตไป
どう動こう。もっ
เฮ้ยอะไร3,000วะตะกี้นี้
といけるよね。
เฮ้ยตะกี้นี้ท่าอะไร3,000น่ะมองไม่ทัน โอ้ลุงนี่เก็บ3,000ไปแล้วประเทศอะไร 3,000เลย
これが私たちの力だよ。
โอเค
力が湧き上がって
อะไรไม่รู้เอาเป็นว่าได้ก่อนแล้วกัน
もっと強くならなきゃ。
เหนื่อยอยู่นะตัวนี้เกือบแพ้เลยอะ
これが私の本当の。
キララは自分の力について深く考えたことがなかった。
คิราระน่ะ ไม่รู้เลยว่าพลังตัวเองมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
そういうものだって思って、パパに流されるまま生きてた。
แค่ทำตามที่ป๊าป๊าบอกก็น่าจะพอแล้ว
でも、それじゃダメだってわかった。
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไม่ดีนี่นะ
大きな力は、それだけ人を傷つける可能性もある。
พลังนี้น่ะ
キララは本当に大切なものを
พลังนี้น่ะมันอันตรายถึงขั้นทำร้ายคนอื่นได้เลย
見失うところだった。キララは、美味しいものが食べたかったわけでも、パパに物を買ってほしかったわけでもない。
คิราระน่ะ ไม่ได้ต้องการให้ป้าป่าซื้ออะไรให้คิราระหรอกนะ
あの時キララは、キララのことを分かってくれる友達が一人いれば、
คิราระแค่อยากมีเพื่อนที่เข้าใจกันก็แค่นั้นเอง
それでよかった。
โอ้ ตา อะ
フラグメントだ。
แฟคูเบนเด มาอีกแล้วข้อความเจ้าปัญหา แคกจะไม่เกิดอีกใช่ไหมถ้าเราเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย แทบจะหลับตาไม่ทัน
キララは
คิราระน่ะ
初めてキララのことを信じてくれた大切な友達のことを裏切るなんて絶対にできない。
ยูกะคือคนที่ รู้จักคิราระเป็นคนแรกๆจะให้ทำแบบนั้นน่ะไม่ได้หรอก
キララちゃん。
คิราระจัง
お前、まさか。
นี่เธอหรือว่า
壺を割った犯人はケータだ。
คนที่ทำร้าย ที่ผิดน่ะคือเคตะ โอเคภาษาญี่ปุ่นวรรณคำกับ Kandaji นะครับผมวันนี้ขอ เสนอคำว่าฮันจินนะครับผมฮันจินก็ ง่ายๆครับจินแปลว่าคนใช่ไหมฮัน คือ ตัวร้ายนะครับผมฮันจินก็คือคนร้ายนั่นเองนะครับผมนึกไม่ออกนึกถึงฮาซาวะซังที่เป็นอนิเมะ spin-off ของโคนันนะครับผมอันนั้นก็ใช้ฮันแบบนี้เหมือนกันก็คือเป็นตัวร้ายนะ
キララ、何を。
คิระอะไรเนี่ย
違う、割ったのはユカだ。
ไม่ใช่นะยูกะต่างหากที่เป็นคนทำเนี่ย
これは神から授かりし言葉。ケータが語るは保身のための偽り。
นี่น่ะคือสิ่งที่พระเจ้าบอกมา
我の言葉こそ真実なり。
สิ่งที่คิราระพูดเนี่ยแหละความจริงสุดยอดคิราระต้องงี้โอ้โหแสบตาย โล่งอกไปทีแต่ตอนนี้ไม่โล่งไม่โล่งตา
キララを信じて生きていける。
คิราระทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ดับสักทีแสบตา
みんな。
ทุกคน โอ้โหตาจะบอดตะกี้นี้
ありがとう。
ขอบคุณนะ
みんなのおかげで、記憶
พอทุกคนเลย
取り戻せた。
ถึงได้ความทรงจำกลับมา
キララはちゃんとユカを救うことができてた。
คิราระน่ะ ได้ช่วยยูกะเอาไว้
よかった。
โล่งอกไปทีนะ
うん。久野さんなら
คุณโน้ตทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
きっとそうするって分かってました。でも
แต่ว่า
大丈夫だったの？
จะไม่เป็นไรเหรอ
キララのお父さん、
ก็พ่อของคิราระน่ะ
すごく怒ったと思うけど。
จะ ดูอารมณ์ไม่ดีเลยนะ
それはそう。
เรื่องนั้นก็ถูก
すごく怒って、ユカと遊ぶことも禁止されて。
เขาโกรธและ ไม่ให้คิราระยุ่งกับยูกะอีกเลย
毎日毎日神のお告げをすることしか許されなくなった。
แล้วหลังจากนั้นก็โดนสั่งให้พูดในสิ่งที่พระเจ้าบอกมาเท่านั้น อ๋อ ก็คือไม่ตัวเองไม่ได้เป็นหน้าที่พูด ไม่ได้นั่นเป็นหน้าที่ได้แค่บอกพ่อแล้วพ่อไปบอกต่อ
それでよかった。一番大事にしなきゃいけないものは
แต่ว่าแบบนี้แหละดีแล้ว
守れたから。
เพราะคิราระสามารถปกป้องสิ่งสำคัญได้
それに、絶対にパパとママに従わなきゃいけない。
และที่สำคัญ
そんなことはないんだって
คิราระก็รู้แล้วว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังคำพูดทั้งหมดก็ได้นี่
気づけたから。
キララ。
คิราระ
学校に戻ろう。
กลับโรงเรียนกันเถอะนะ
他にもいろいろ
มีอีกหลายอย่างที่อยากจะเล่าให้ฟังอ่ะ
話しておきたいことがある。
ไปกลับโรงเรียนกัน โอ้ยตอนใหม่เลยเหรอ
それじゃあキララとシホさんは ASA にいたわけじゃないんだ。
เอ๊ะ ถ้างั้นคิราระกับชิโฮจังนี่ก็ คืออยู่ใน ไม่ได้อยู่ใน ASA งั้นเหรอ เอ้าไม่ใช่เหรอนึกว่าเนื้อเรื่องซังเป็นเนื้อเรื่องของกลุ่มสาวๆแบบ ใน ASA ที่กระจายตัวไปตามโรงเรียนต่างๆซะงั้น
うん、別の組織だった。
ไม่ใช่เหรอวะ เออ พวกเราไม่ได้อยู่ที่นั่นหรอก อ๋อแสดงว่ามีองค์กรอื่นนอกจาก ASA ด้วยเหรอ
ASA について何か情報を得られればと思ってたけど。
แบบนี้ก็อาจจะ มีประโยชน์ก็ได้เพราะว่าอาจจะมีข้อมูลอะไรที่ ASA ไม่มี
二人がいた場所はどんなところだったの？
แล้วทั้งสองคนอยู่แบบไหนเหรอ
灰を撲滅するのが目的であることは同じ。
เป้าหมายของพวกเราคือการจัดการที่เท่า
ただ、その方法が違う。
แต่ว่ามีวิธีที่ต่างกัน
キララたちの組織は、神を復活させることが灰の撲滅につながると考えた。
สิ่งที่ พวกคีราระทำน่ะคือ การ คืนชีพพระเจ้ามากกว่า
神が復活？
คืนชีพเหรอ
キララ、ちょっとだけ思い出した。元の世界のこと。
คีราระน่ะ พอจะจำได้แล้วล่ะ
そして、神のこと。
ゆずさんと勇気も呼んだ方がいいかもしれない。
เรียกพวกคุณยูสุมาดีกว่านะ
うん、みんなで集まろう。
ฟังกันทุกคนดีกว่า อุ้ย น่าสนใจ แต่ว่านะทุกคน มันเริ่มตอนใหม่แล้วดังนั้นเราต้องหยุดไว้แค่นี้นะครับผมแม่น่าเสียดายจังแต่ในเรื่องคิราระถือว่าน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับผม โอเคสรุปให้ฟังกับเนื้อเรื่องของคิราระในวันนี้เรารู้ว่าคิราระโตในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีพลังวิเศษที่ เขาได้ยินเสียงของพระเจ้านะไม่รู้ว่าพระเจ้าคือพระเจ้าไหนใช่พระเจ้าที่ฮินาโกะได้ฟันไปในภาคแรกหรือเปล่านะ แต่ว่านั่นแหละครับก็ ทำให้คิราระได้ยินเสียงของพระเจ้าเสร็จแล้ว คิราระเนี่ยสามารถทำนายอนาคตได้ในระดับหนึ่งจากเสียงของพระเจ้านั้น จากนั้นพ่อของคิราระก็เอาคิราระนะครับผมไป ใช้ในทางพิธีกรรมเนาะก็เหมือนแบบ ร่างทรงบ้านเราแบบนั้นนะครับผมแล้วก็กอบโกยรายได้จนจะเป็นใหญ่เป็นโตทางการเมืองนะครับผม แล้วก็คิราระเลยต้องสนิทกับเจ้าของลูกเจ้าของหมู่บ้านคือเด็กเปรตเคตะแล้วก็เด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดายูกะนะครับผมซึ่ง เคตะกับยูกะเนี่ยได้ไป เข้าสถานที่อะไรสักอย่างที่เหมือนคนแถวนั้นอะ เขาชอบมากๆแล้วก็ได้ทำอะไรสักอย่างพังนะครับผมแล้วก็ พวกพ่อคุยกันก็แบบลูกผมเป็นนักการเมืองอะดังนั้นให้คนที่เป็นยูกะนะจัดการไปแล้วก็ให้คิราระบอกว่าพระเจ้าบอกมานะซึ่งคิราระก็ยอมทรยศคุณพ่อเนาะแล้วก็ปกป้องยูกะที่เป็นคนสำคัญของตัวเองเอาไว้ไม่ได้นะครับผม แล้วก็พอมาตอนที่6ตะกี้นี้ก็ได้รู้ว่าคิราระกับชิโฮไม่ได้อยู่ ASA แสดงว่าภาคซันเนี่ยไม่ใช่ การต่อสู้ของสาวเหล่า Reflector ในนามขององค์กร ASA เนาะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโรงเรียนนั้นในซันเนี่ยคือองค์กรอะไรนะเพราะผมไม่ได้เล่นเสียดายจังเลย แล้วก็ตอนนี้จะไปเล่าเรื่องของโลกเก่าให้ฟังนะเพราะเหมือนคิราระจะเริ่มจำได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม โอเคและนี่ก็คือทั้งหมดของ Blue Reflection Thai ในวันนี้ชอบกันไหมครับถ้าชอบกันไม่ขออะไรมากกว่าละ1ไลค์1 Subscribe ใครมีเรื่องอยากบอกอยากแชร์คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับสัญญาจะอ่านทุกข้อความเลย แต่สำหรับวันนี้ผมแคนเดอร์สมาร์และ Blue Reflection Thai ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ああ会いたい、ああ会いたい。今はただ君に会いたいな。つなぐ手が苦しくて微笑んだ夢の中、君へ。